ก็กำลังจะมีสมาชิกเพิ่มอีกคนนึงค่ะ ก็เลยจะไปดูรถตู้สักคันค่ะ อยากได้ที่แบบหรูหราลักชูนิดนึงนะ
เออ สบายจริงอะ
นี่นะครับ
โอ้โห โอ้ยนิ่ม เออแต่แอร์เย็นเร็วจริงอะค่ะ
ครับผมภายในหนึ่งนาทีครับ
ผ่อนเดือนสองหมื่นก็ได้ขับ Alphard แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
ดาวดาวเลยได้ไหม
เอาไม่ลูกเดี๋ยวพ่อทิ้งรถพ่อไว้ที่นี่เลย
แล้วเราขอคันนี้กลับกันเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าตอนนี้ซีกำลังท้องโตมากๆเลย ก็กำลังจะมีสมาชิกเพิ่มอีกคนนึงค่ะ แล้วก็ของข้าวของเนี่ยก็เยอะตามไปด้วยวันนี้นะคะ เราก็เลยจะไปดูรถตู้สักคันค่ะ โจทย์ของซีก็คืออยากได้ที่แบบหรูหราลักชูนิดนึงนะ แล้วก็ใช้ในเมืองง่ายๆนะพ่อเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ขึ้นลงนี่ต้องสะดวกภายในกว้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้ก็คือซ่อมต้องไม่แพง
ถูกต้อง
ก็เลยเล็ง Alphard เอาไว้ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็จะไปดูรถที่ศูนย์กันนะคะ แล้วก็นัดเซลล์เอาไว้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่ศูนย์ Car Loft กันแล้วนะคะ กับคุณโน้ตที่เรานัดเอาไว้ สวัสดีค่ะคุณโน้ต
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
วันนี้ก็
ครับ
อยากจะมาดู Alphard ค่ะ
ครับผม
รบกวนคุณโน้ตเชิญเลยค่ะ
ได้เลยครับผมสำหรับที่นี่นะครับเราคือบริษัท Car Loft Auto Import นะครับสาขารามอินทรานะครับที่นี่เรามีจำหน่ายทั้งในส่วนของรถยนต์ป้ายแดงนำเข้าใหม่นะครับแล้วก็รถยนต์มือสองเป็นรถยนต์พรีเมียมแบบคัดคุณภาพ ในส่วนของทางด้านซ้ายมือนี่นะครับจะเป็นส่วนของรถยนต์ป้ายแดงนำเข้าใหม่นะครับตรงนี้ที่เป็นรุ่น X Hybrid นี่นะครับที่บอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันออปชันทุกอย่างครบหมด ประตูสไลด์เป็นไฟฟ้านะครับ มีหลังคาซันรูฟครับผม
เปิดเลยได้ไหมคะ
ได้เลย
ประตูสไลด์เป็นยังไงเอ่ย
อ่า นี่นะครับ เป็นการกดด้วย
กดทีเดียว
ครับผม นี่นะครับ
โอ้โห
ก็สะดวกสบายมากสำหรับครอบครัวนี่นะครับ
มาดู
รุ่นนี้ที่เป็นยอดนิยมสำหรับครอบครัวนะครับ ก็คือว่าเวลาเดินทางไปครอบครัวครับ คุณพ่อขับ คุณแม่คุณลูกนั่งหลังนะครับ แล้วมันก็สามารถใส่คาร์ซีทเข้าไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อมีแนนนี่มีพี่เลี้ยงก็นั่งกันไปข้างหลัง
เออพอดี
ได้อย่างสะดวกสบาย
เลย
ในส่วนของด้านหน้านี่นะครับสำหรับบางครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นคนขับเองนะครับ การนั่งของรถยนต์พวก Alphard พวกนี้มันจะนั่งเหมือนกับแบบว่า นั่งสบายเหมือนนั่งโต๊ะทำงาน นั่งโต๊ะทานข้าว อันนี้นั่งสบายเหมือนรถเก๋งเลย
โอ้เดี๋ยวต้องขอลองหนึ่งเออแต่แต่ว่า
ครับผม เหมือนเหมือนกับขับแคมรี่เลย
ครับ
ครับผม นั่งสบายมากครับ
เราก็ไม่ต้องก้าวอะไรแบบโหดโหดมากมาย
ครับผม
เออ สบายจริงอ่ะ
ครับ
แต่ลูกสาวจะชอบชอบมากเลย
เป็นไงสบายไหมลูก ไม่จะได้จะได้เห็นหนูปรับเบาะได้นะพี่พี่คันโยกอยู่ฝั่งหนูลูก อันใกล้ใกล้ใกล้ๆอันใกล้ๆตัวหนูอะ ถอยมือออกมาอีกนิดนึง เออนั่นคือเบาะปรับเอน
คือคอนเซปต์ของ Alphard นะครับ คือของผมเนี่ยคือคอนเซปต์ Happy Family Car นะครับ
ค่ะ
คือมันตอบโจทย์ความสุขของคนในครอบครัว คือคุณพ่อคุณแม่นั่งข้างหน้าสบาย ลูกเนี่ยยิ่งชอบเลย ข้างหลังมันจะแบบว่าโล่งแบบโปร่งกว้าง
ใช่เดิน
เดินเดินไปเดินมาครับผม
วิ่งไปวิ่งมา จริงๆถ้าเกิดว่าคนมีลูกเล็กๆอ่ะดีเลยนะคะเพราะว่า
ครับผม ครับ
แบบคนโตนั่งหลังใช่ไหม
ครับผม
แม่ก็นั่งกับคนเล็กข้างหน้าแล้วยังสามารถเดินไปเดินมา
อ่า เดินไปเดินมาได้
ได้เนาะ
ครับผม
แล้วใครขับ
คุณพ่อ
จบ
จบจบข่าวเลย
ที่ที่อยากรู้เลยก็คือว่าคันนี้ใส่คาร์ซีทได้ไหมคะ
ครับผม ครับผมได้ครับสำหรับ Alphard รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อครอบครัวก็จะมีในส่วนของเบาะที่เป็น ISOFIX อยู่ สอง ที่นั่งหลักๆ ก็คือตรงคู่นี้เลย
ค่ะค่ะ
ก็จะมีในส่วนของ Airbag ตรงนี้เป็นราวม่านลงมาเลย
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่งที่แบบว่าไม่โคลงเคลงมากที่สุด
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองให้ทางทีมงานยกคาร์ซีทขึ้นมาใส่ให้ดู
ได้ได้สิอยากลองมากเลยแบบว่าเอาคาร์ซีทจริงๆมามาลองใส่ว่าแบบ
ครับผม ครับผม
มันจะแคบไปไหม
ครับผม ถึงบอกว่านี่คือรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวมากที่สุดนะฮะ
โอเค
คือคาร์ซีทเนี่ยวางตำแหน่งแบบนี้นะครับ เบาะที่มีสัญลักษณ์ ISOFIX อยู่ตรงข้างๆอย่างเงี้ยนะฮะ คือเบาะที่สามารถที่จะใส่คาร์ซีทของน้องๆเราได้นะครับ ก็คือตรงบริเวณด้านใต้เบาะเนี่ยเขาจะมีเหล็กที่มันเป็นตัวรองรับสำหรับที่จะเบาะที่เป็นคาร์ซีทเหล็กมันเสียบจึ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นสองตำแหน่งที่นั่งตรงนี้ ให้ความปลอดภัยสูงสุดภายในรถแล้วครับผม
อืม
ครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะใส่สัมภาระทั้งรถเข็นทั้งกระเป๋าเดินทางกระเป๋าของน้องเดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับผม
โอเค
สำหรับครอบครัวที่ต้องการใช้พื้นที่สัมภาระแบบว่าเต็มพิกัดนะครับ เดี๋ยวจะลองพับเบาะให้ดูทั้งสองข้างนะครับผม
อืม
นี่นะครับ
นี่มัน Transformer ชัด
Transformer อเนกประสงค์สุดๆนะฮะ
ๆเออ
นี่นะครับ
โอ้โห
ตรงนี้สามารถเปิดเป็นวงอะไรสักอย่างก็ได้
หงอะไรดี
เอาเอาเสื่อมาปูนะ
เอา
นี่เอาเบาะแล้วหนูก็นอนเล่นได้อีกคนเลยนะเนี่ยกับน้อง
เป็น เป็นวงทานอาหาร
ลองขึ้นไปดูสิลูก
วงครับผม
เนี่ย
afternoon tea ก็ได้หรือจะเป็น วงส้มตำก็ได้ฮะ
นี่ถ้านั่งรถทางไกลนี่นอนยาวได้เลยเหยียดขาได้เลย
ครับผม
พ่อ
ฮะ
ดาวดาวเลยได้ไหม
เอาไหมลูกเดี๋ยวพ่อทิ้งรถพ่อไว้ที่นี่เลยเอาไหม
แล้วเราขอคันนี้กลับกันเลย
เอา ที่นี่สมมติถ้าจะออกรถจากที่เนี่ย
ครับผม
เอ่อใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ในส่วนของ Car Loft ก็จะมีข้อดีในส่วนของเรื่องไฟแนนซ์นะครับ
ครับ
มีไฟแนนซ์หลาย ๆ ที่คอยดูแลลูกค้าอยู่ของเราแทบจะครบเกือบทุกที่เลย
ครับ ครับ
เอ่อระยะเวลาแบบ basic เลยคือ สาม วัน
อืมโอเค
สามวันรับรถได้เลย
ก็รับรถได้เลย
ตั้งแต่วันจองคืรับผม
อ ม
แล้วอย่างอย่างคันเนี้ยราคาเท่าไหร่แล้วก็ผ่อนซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตเลย
ครับผม ครับ อ่า
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่
อันเนี้ยที่บอกว่าเป็นรุ่นที่ขายยอดนิยม เพราะว่าราคา
ครับ
สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น
อืมเป็นราคา
เป็นตัวป้ายแดงใหม่สำหรับ Alphard เลยนะฮะ
เป็นราคาที่จับต้องได้นะ
ครับผม แล้วก็มีแคมเปญที่ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ออกรถได้เลย รวมทั้งหมดนะฮะ
อืม
รวมทั้งประกันภัยชั้นหนึ่ง ค่าจดทะเบียน ค่าต่อภาษี การตกแต่งรถยนต์ทั้งหมด
อืม
ทั้งฟิล์มพรมทุกอย่างครบหมดเลย
ไม่ต้องจ่ายแยกย่อยอะไรอีกแล้วอืม
ใช่ครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กำเงินมาแค่นี้ก็ออกรถได้เลย
โอ้ ค่ะ คุณโน้ต
ครับผม
ศูนย์เนี้ยได้ข่าวว่ามีมือสองขายด้วย ซีก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าใครที่มาแล้วสนใจมือสองเนี่ย
ครับผม ครับ
ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ก็คือสำหรับ Alphard มือสองพรีเมียมเนี่ยนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่มองว่า เฮ้ย ฉันไม่ต้องไปลงทุนกับป้ายแดงเยอะ ถ้าเป็นมือสองเนี่ยใช้เงินดาวน์ในการออกรถแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห
หรือ หรือ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ใน range ประมาณนี้แน่นอน หรือบางทีมันขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วย
ค่ะ
ลูกค้าเครดิตดี ศูนย์บาทเลย
ก็เอารถขับออกไปได้เลยไม่ต้องจ่ายวางดาวสักบาทเดียว
ผ่อน เอารถไปเลย ใช่ ใช่ครับผม
ทีนี้อยากจะให้คุณโน้ตช่วยบอกนิดนึงว่ามือสองอะค่ะ
ครับผม
มันจะมีอะไรแตกต่างจากมือหนึ่งบ้างคะ
ครับ ครับ สำหรับมือสองเนี่ยมันจะมีเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงตัวท็อป แล้วก็มีของเราเนี่ยจำหน่ายตั้งแต่ปีที่เป็น body ก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
จะอยู่ในช่วง range ราคาประมาณล้านนิดๆอ่าถ้าเป็นล้าน
ล้านนิดนิด
ถ้าเป็นล้านนิดๆเนี่ยเหมือนเดิมก็คือใช้เงินประมาณสักสี่ห้าหมื่นผ่อนเดือนละแค่สองหมื่นเอง
โอ้โห
อันนี้คือเบาหวิวเลยครับผม
ผ่อนเดือนสองหมื่นก็ได้ขับเอาผ่านแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าคุณโน้ต
ครับผม ครับ
มีโปรพิเศษสำหรับแฟนเพจของซีด้วย ยังไงเอ่ย
อ่าครับผมเตรียมมามอบให้เลยนะครับ สำหรับครอบครัวหรือเป็นแฟนเพจของทางคุณซีนะครับผม
ค่ะ
Car Loft เรามอบสิทธิพิเศษนะครับ ท่านใดที่บอกว่ามาจากเพจคุณแม่ยังสวยนะครับเราจะแถมฟรีในส่วนของเคลือบแก้วรถยนต์
ค่ะ โอ้โห
ให้ทุกคันเลย มูลค่า สามหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห
นะครับเป็นแพ็กเกจที่ดูแลตลอดระยะเวลา ห้า ปี พร้อมกับแพ็กเกจ Renew Spa แพ็กเกจ Renew Spa หมายความว่ารถของท่านเอาไปลุยเข้าป่าขึ้นเขา
ค่ะ
เลอะยางมะตอยคราบฝุ่นโคลนต่างๆ
ก็เอากลับมา
เอากลับมาให้เรา เราจะ Renew Spa ให้ใหม่ถึง สาม ครั้งด้วยกัน
โอ้
ซึ่งแพ็กเกจเนี้ยถ้าไปทำข้างนอกนะครับ ศูนย์อื่นจะคิดมูลค่าครั้งละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือ สองหมื่น บาท
สรุปแล้วรวมของแถมนี่ รวมแสนบาท
แน่นอนครับผม
เยอะมากเลยค่ะ
จัดหนักให้สำหรับแฟน Page คุณแม่ยังสวยครับ
ต้องมาที่สาขานี้โดยเฉพาะเลยไหมคะ
สาขารามอินทราเท่านั้น
ต้องมาที่ Car Loft รามอินทรานะคะ
ครับผม ครับผม เมื่อกี้ได้ชมทั้งป้ายแดงและมือสองไปแล้วนะครับ แต่การชมอย่างเดียวยังไม่ดีเท่าการทดลองนั่งหรือทดลองขับ เดี๋ยววันนี้โน้ตจะโน้ตจะเป็น
ดีเลยค่ะ
driver ให้
โอ้โฮ
พาทั้งคุณซีและครอบครัวไปลองนั่งกันดูครับผมครับผม
เยี่ยมเลยเนี่ยแหละ คือเวลาเราจะดูรถนะคุณโน้ตมันก็ต้องลองนั่งจริงๆเนาะ
ครับผม ต้องลองนั่งดูก่อนครับผม
ค่ะดีเลยค่ะ ไปพีทไปลูก
เดี๋ยวเชิญเลยครับ
<chuckles> โอเค ตอนนี้นะคะเราก็เอารถมาลองลงสนามจริงดูว่าเวลานั่งจะสบายหรือเปล่า
อย่าเพิ่งหลับกันไปก่อนนะครับ <laughs>
<laughs> โอ๊ย นิ่ม
บอกเขายกขาขึ้นได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือแม่
พับขา
เวลานั่งทางไกลนะ แม่ก็จะหลับไปเลยยาวๆ อุ๊บ
เบาะนี้ปรับเอนได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ กึ่งๆเป็นท่านอนเลยครับผม
โอ้โฮ เออ แต่แอร์เย็นเร็วจริงอะค่ะ
ครับผม ภายในหนึ่งนาทีครับ แอร์เย็นทันทีครับ
เออ แล้วเดี๋ยวเอาน้องไว้ตรงนี้เนาะ พ่อไว้ข้างหน้า
ฮะ
หนูอยู่ข้างหลัง แล้วแบบเขาตกแต่งดู luxu จริงนะคะ
ดีดีวัสดุดี
อืมพี่ชอบ ซีชอบรถที่มีแบบบุบุไม้ๆอย่างนี้
วัสดุดีมาก อือฮึ
อึ๊บ อืม
สำหรับ Alphard นี่ให้ความสำคัญกับผู้ เอ่อ ผู้บริหารที่นั่งด้านหลังมากนะครับ ตัวรถยนต์ที่ผลิตจากโรงงานนะครับ บริเวณกระจกรอบคันหลังเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นกระจกที่รมสีดำมาครับผม
อ
ใช่
เพื่อที่จะ
ืม
ใช่
ป้องกันความเป็น
อ๋อ
privacy นะครับ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของการกรองแสง
เหมือนไม่แสบตาด้วยเปล่าคะ
ใช่ครับผม
อืม นี่ไงพ่อ
นี่ไงเห็นไหม
ลูนาโนอี
เออมีนาโนตรงนี้ด้วย
เออ สำหรับฟอกอากาศ
ถ้าเราไปต่างจังหวัดนี้นั่งกันสบายเลยนะเนี่ยหมายถึงแม่กับลูกใช่ไหม
ตอนนี้เราดูรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงของการพูดถึงความรู้สึกกันบ้าง ก็แม่ชอบนะ ชอบมากเลย เพราะว่าเขาตอบโจทย์แม่ทุกอย่างเลย คือมีความลักชูในตัวเนาะ แล้วก็กว้างขวาง ใช้งานง่ายนะคะ ในเมืองก็ขับได้ ไม่จำเป็นว่าต้องรอออกต่างจังหวัดอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคืออยากมอบความสะดวกสบายให้กับครอบครัว ให้กับลูกๆนะคะ แล้วก็ตัวเองด้วย <laughs> อันนี้ต้องถามความรู้สึกคนในบ้านบ้าง เป็นไงลูกชอบไหมคะ
ชอบ ชอบ แม่
<laughs>
เขินมีเขิน
แล้วพ่อล่ะ ลองบอกสิ
อยากได้เลย
หรอ
จริงอยากได้เลยเพราะว่ามัน
มันตอบโจทย์
มัน
Family Car เน
มันมัน perfect perfect ใช่ใช่
อะ อื ม ชอบตรงที่เขาแบบใส่ของได้เยอะ แล้วก็นุ่มมาก เงียบมาก แอร์เย็นสบาย คือแบบครบทุกอย่างจริง
พอชอบตรงที่ใส่ถุงก๊อฟได้หลายใบ
ๆอ๋อ
เวลาไปกับเพื่อนๆนะโอ้โห perfect อืม
แล้วในบรรดาความชอบทั้งหมดอะ ราคาก็น่ารักด้วย คือเราไม่รู้เลยว่าล้านนิดๆสองล้านนิดๆสามารถถอยเอาผ่านได้
อืมใช่
ก็คือที่นี่แหละค่ะ Car Loft ก็เดี๋ยวจะยังไงกัน เดี๋ยวขอแอบคุยกันหลังบ้านนิดนึงเนาะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณโน้ตแล้วก็ทีมงานมากๆเลยนะคะ ที่ให้ซีได้มาดู Alphard ในวันนี้
ครับผม
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถครอบครัวแบบรถตู้หรู Luxury นะครับพวกเราทีมงาน Car Loft สาขารามอินทราทั้งหมดนี้นะครับพร้อมรอให้บริการทุกท่านอยู่ที่นี่ครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ลงท้ายไว้ให้ด้วย
ดีค่ะ
แล้วก็สำหรับแฟนเพจนะครับของทางพี่ซีนะครับคุณแม่ยังสวยนะครับอย่าลืมนะครับทางทีมงานของพวกเรามีฝากโปรโมชั่นพิเศษไว้ให้อยู่แล้ว
อืมค่ะ
จะได้รับข้อเสนอพิเศษที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะมาดูรถก็มาได้ที่สาขารามอินทรานะคะ จะเจอเซลล์หน้าตาสวยๆแบบนี้ แล้วก็เจอคุณโน้ตคอยให้บริการอยู่นะคะ
ครับผมครับ
ยังไงก็ขอบคุณคุณโน้ตอีกครั้งนึงนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ